อ้าวเอ้ย มุกปัดของไม่ต้องเก็บ
เฮ้ยกล้วย
ในตัว
โอ้โหเกือบแล้ว
<laughs> ในตัวตอนนี้จากการคาดเดา น่าจะมีไนตัสหรือแม่เหล็กในตัวอยู่หนึ่งชิ้น แล้วอยู่ข้างหน้าน่าจะมีโล่อีกหนึ่งอัน
ไม่ใช้ไม่ใช้
แต่ว่าตอนนี้ครับในตัวน่าจะมีไนตัสกับโล่ครับ จากการคาดเดานะครับ แล้วใช้โล่ไปแล้วหนึ่ง โล่น่าจะหมดไปแล้วครับ และตอนนี้เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว เราต้องรีบไปก่อนครับ แล้วอยู่ตรงนี้ก็ได้มีปัญหาครับ เราขับตามหลังก็ได้ครับ ของตอนนี้เรายังไงก็ได้ครับ เบรกรออะไรเหรอ รอสักอัน
โอ้
คาดว่าจะมี เราต้องหาของยิงครับ เพราะคาดว่าน่าจะมีโล่อยู่หนึ่งอันกับ
นั่นแหละ
อ้าว เขาน่าจะไม่ใช้ครับ น่าจะไม่ใช้ครับ ไม่ยอมใช้ครับ
ช่วงเวลาเชิงแล้ว
ก็น่าจะไม่ใช้ครับ อ้าว เอ้ย อุ้ย
โอ้โห
พอดี โอ้โห
ไม่ทันเฉย
โอ้โห เฉียด เสี้ยว เส้นชัย รอบสามแล้วครับผม กล้วย หลบทันจ้า แล้วอยู่ในระยะที่เราเป็นที่ต้อง เอ้ย เอ้ย เก็บอะไรได้ไปนั่น เมื่อกี้มีการเก็บทันด้วย มีอะไรในตัวครับตอนนี้ ไม่รู้แล้วครับ อ้าว รีอย่างนี้เหรอ ดูดมาเลย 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 ดูดหมดก็ขอไปก่อนครับ ไปก่อนครับ ดูดหมดแล้วใช่ไหมครับ
รอ
ดูดหมดแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ยน้ำไม่โดนแย่แล้วแย่แล้ว
แล้วแผนการรอบนี้ได้ผลครับ
หมดมุกแล้วนะ
อึ๊บ
หมดมุกแล้วนะ
<laughs> ขอใช้ลองขอลองใช้มุกเดิมก่อน จะใช้ได้ผลไหมกับสนามนี้ ปล่อยเมฆมาหนึ่งแปลว่าในเอ้ย อุ้ย เมื่อกี้เหมือนจะเก็บไอเทมทันด้วย มีในตัสหรือเปล่านะ อุ้ย อร่อยเลย รอบสามแล้วครับ เริ่ม อุ้ย กล้วยอีกแล้ว ห่างเกินไปแล้วครับ อย่างนี้แผนการเราจะไม่ได้ผลแล้วนะเนี่ยมันห่างเกินไปแล้วครับ
เรา เราแค่กลัว
แผนการ อุ้ย กล้วยอีกแล้ว <laughs> แผนการเราไม่ได้ผลว่ะ มันห่างเกินไปแล้วครับ
ครับ
เลยห่างเกินไปครับ แล้วโดนกล้วยไปประมาณห้าลูกเลยครับ โอ้โห แผนการที่เก็บมาสามรอบไม่ได้ผล
<laughs> น่าจะกำแม่เหล็ก
โอ้โห เอาแล้วครับ
กลัวจังน่ากลัวจัง
รอบวัดใจแล้ว จากการเดาน่าจะมีแม่เหล็กในตัวนะครับนี่ เอ้ย อุ้ย มาเลยจ้า รีรถเหรอ รีรถเหรอ จะดูดใช่ไหม ดูดมาสิ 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 ดูดยัง ดูดยัง ดูดมา ดูดมา ยังไงนะ ยังไงจ๊ะ ในตัดอัน
เอ้ยยังไงไม่มีอะไรต่อ โอ้โหเอ้ย
แผนการสำเร็จ